พูดเลย
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาพี่ๆ น้องๆ มาช่วยปลูกหญ้านะคะ หญ้าแปลงที่สอง วันนั้นปลูกเสร็จ อีกแปลงหนึ่งอยู่นู่นค่ะ ฝั่งนู้น เชิญชมได้นะคะ ชาวช้าง ช่วยกันปลูกหญ้าแปลงที่สองนะคะ คะแนนที่ได้มาจากออนไลน์ขายผลไม้ก็ซื้อน้ำ ซื้อค่าน้ำใจที่มาช่วยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ตาที่ทำคอกให้แหวนทองนะคะ ช่วยตลอด ทำทั้งคอก ทำเสา วันนั้นก็เรียบร้อยแล้วเสา เพราะว่าทรายมันอ่อนเนาะตาเนาะ ทรายอ่อนแล้ว แม่ซากุระ แค่เอามือไป จ้า นิดเดียวก็ออกแล้ว ทรายมันไม่แน่น เป็นดินทรายค่ะ พอดีวันนี้ก็มาปลูกหญ้าต่อ ยกร่องไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้พันธุ์หญ้ามาจากโครงการเขาให้ แล้วก็อีกแปลงก็ยังไม่ยกร่อง ก็จะทำต่อเรื่อยๆ แล้วค่ะ ทำจนเสร็จ ขอบพระคุณมากนะคะ สำหรับกำลังใจที่มอบให้กับชาวช้าง พาหลานมาด้วย ไปมางานเอาจัวเดาะเรียบร้อยนะ ขี้บืนเสิร์ฟลงเลย วันนี้จะเสร็จไหมตานี่ ไม่เสร็จหรอกเนาะ ภารกิจของชาวช้างตั้งแต่ละวันปลูกหญ้า ทำนา ที่ก็ไปเอาหญ้าออกจากต้นข้าว แต่ละวันค่ะ ทำตลอด ก็จะได้ให้ช้างได้กิน ได้ปลูกแล้วก็ดีใจมากแล้วค่ะ เพราะวันข้างหน้าเขาก็จะได้กินเรื่อยๆ ทำครั้งแรกก็เขาก็ได้กินตลอดเลยค่ะทีนี้ ตัดก็ขึ้นใหม่ ตัดก็ขึ้นใหม่ เป็นกำลังใจอีกกำลังใจนะคะ คุมหญ้าตลอดนะคะ ชาวช้าง ตื่นขึ้นมาก็หาหญ้าให้เขากิน ขอบพระคุณนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ